โอเคครับ หน้าจอไลฟ์นะครับ ตรงนี้นะครับ ขอซูมไปหน่อยนะครับ ที่ นะครับ ตรงนี้นะครับ ไอ้ฝั่งซ้ายบนสุดเนี่ย ตรงหน้าไลฟ์นะครับ เราจะเห็นตรงนี้นะครับ บางคนมาดูตรงนี้นะครับว่า Bid Offer หนาบางนะครับ ที่หลายๆคนดูนะครับ ว่ามีคนชักเข้าชักออกนะครับ ตรงนี้ก็สามารถดูได้ในสินค้า S50 Z24 เป็นแบบ Real Time นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราดาวน์โหลดไปติดตั้งก็มาติ๊กคำว่า Bid Ask นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ สัญญาณ Pulse นะครับ ก็เป็นสัญญาณ เขาเรียกว่าอะไรทำเป็นกราฟนะครับvolume ที่ match จริงนะครับ กับเปรียบเทียบกับเวลานะครับณ real time นะครับ ก็พอเป็นกราฟมานะครับ ก็จะมีเส้น mean นะครับเส้นกลางตรงนี้นะครับ volume คงที่อยู่ที่ประมาณเส้นกลาง นะครับ แล้วก็จะมีตัว SD1 SD2 นะครับ บวก SD1 SD2 ลบ SD1 ลบ SD2 นะครับ หมายความว่าตรงนี้อาจจะมองเป็นแบบแนวรับแนวต้านได้นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ เห็นตัวเลขแกน y นี่นะครับ ก็จะเป็น volume ที่ match จริงนะครับ ก็ บางคนนะครับก็จะมาดูนะครับว่าอาจจะดูสัญญาณ bull อะไรนะเขาเรียกว่านะ divergence ได้นะครับ Bull bear divergence ประมาณนี้นะครับว่านะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็สามารถดูได้นะครับว่าไอ้ณช่วงเวลาเนี้ย ตอน 10 โมงหรือว่าที่ราคาขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วเรามาเปรียบเทียบกับราคาปัจจุบันนะครับ ว่าณช่วงเวลา ที่ออเดอร์มัน match นะครับ ขึ้นมาเลข 16 18 อะไรแถวนี้นะครับ ทะลุมาตรงนี้นะครับว่า แล้วราคาปัจจุบันเราอ่ะมันทำ higher high มาหรือเปล่านะครับ ถ้าเราเท่าที่ผมดูนะ คือ ราคาทำ new high นะครับ ตรงนี้ high มาเรื่อยๆนะครับ higher high มา แต่กราฟไอ้ฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับ มันก็ทำ lower low มานะครับ มันทำจุดสูงสุด มันน้อยลงมาครับ ก็อาจจะมองว่าอาจจะเป็นมองเป็น divergence ได้นะครับ แบบ สำหรับคนที่เล่นสั้นครับ แล้วก็อาจจะดูแบบ เป็นเทคนิคอีกตัวหนึ่งสำหรับคนที่ดูประกอบกันได้นะครับ ว่า volume เข้า volume ออกตรงนี้นะครับ ก็สามารถดูได้ ส่วนตัวด้านซ้ายล่างนะครับ ก็จะเหมาะกับคนที่ชอบดูนะครับ ตัว Bid Offer นะครับ ดูว่าตอนนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยสินค้า S50 Z24 เนี่ยBid Ask 2นี่ครับ ก็จะมีแถบ เปอร์เซ็นต์นะครับ ว่าสีเขียวสีแดงเนี่ย คน เสนอซื้อเสนอขายนะครับ Bid Ask นะครับ ว่า ราคาเป็นเท่าไหร่ spread ห่างกันเท่าไหร่นะครับ Demand Supply นะครับ ห่างกันแล้ว นะครับ เป็นบวกอยู่ที่ 136 นะครับ แล้วก็ลบกันให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือไอ้ตัวนี้นะครับมารวมกันนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวเลขพวกนี้นะครับ นะครับ ก็สำหรับคนที่ดู Bid Offer หรือ Bid Ask นะครับ ที่มี skill นะครับ ที่คนที่เปิด 2 หน้าจอแล้วมาจ้องกันนะครับ ก็เราก็ยุบมาให้นะครับ ให้ตรงนี้ดูตรงมอนิเตอร์หน้าจอนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับ ส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ จะเป็นสินค้า S50Z อะไรนะ SET50 นะครับ SET50 สินค้าอ้างอิงนะครับ ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ Bid Offer นะครับ ว่ามีเงินไหลเข้าไหลออกนะครับ ว่าเป็นสุทธิได้เท่าไหร่นะครับเน็ตแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เป็น net buy นะครับ อยู่ที่ 1.244 ล้านนะครับ คิดเป็น 7.85% นะครับ ตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงวันนี้นะครับ เงินไหลเข้ามานะครับ สินค้าที่เงินไหลเข้าก็นะครับ KBank นะครับ BDMS นะครับ BBL นะครับ ก็มีคิดเรียงจากมากไปน้อยตรงนี้มาเลยนะครับ 29 สินค้า ฝั่งซ้ายก็เหมือนกันนะครับไอ้คนที่สินค้าหรือ symbol ไหนที่มีเยอะนะครับ ที่ขายกันมากก็เป็นไล่มานะครับ AOT Advance GU Gulf นะครับ ตรงนี้ก็มาดูได้นะครับว่าคนที่เทรดหุ้นนะครับว่า กระแสเงินนะครับ ว่าไหลเข้าไหลออกนะครับ สินค้าตัวไหนบ้างก็มาดูตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีผลนะครับกับสินค้าอิงเซ็ต50นะครับ S50 Z24 นะครับ ว่าตอนนี้กระแสเงินไหลเข้าตั้งแต่เช้านะครับ ก็คนที่เล่นฝั่งตรงข้ามก็ควรที่จะเล่นสั้นนะครับ ส่วนด้านตรงกลางนะครับ S50 Z24 ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับกราฟที่โชว์สินค้า S50 Z24 ว่าเป็นกระแสเงินไหลเข้าหรือเงินไหลออกนะครับ เงินไหลเข้าก็เป็นสีเขียวกับสีแดงก็คือเงินไหลออกนะครับ ก็เน็ตกันแล้วนะครับ ราคาห่างกันตรงนี้นะครับ เงินไหลเข้าในสินค้า S50 Z24 นะครับ คิดเป็น 11.04 ล้านนะครับ หรือ 9.46% ก็ราคาคอสกันนะครับ ก็ตั้งแต่เช้ามาก็มีราคาขายมากกว่าครับ เพิ่งมาคอสกันตอนช่วงประมาณ 10 โมง 4 นาทีตรงนี้นะครับ เป็นต้นไปนะครับ ตรงนี้ก็ราคาซื้อนะครับก็มากกว่านะครับ ดังนั้นหมายความว่าไอ้ช่วงเวลาเนี่ยราคาลองคนที่ซื้อเนี่ยได้เปรียบอยู่นะครับ บางคนก็จะมาดูกระแสเงินนะครับ ว่าตอนเนี้ยสินค้าตัวนี้นะครับ เงินไหลเข้าเงินไหลออกเป็นยังไงนะครับ โอเค แล้วก็ดูตรงนี้นะครับ ไอตัว VWAP นะครับ VWAP ตรงนี้นะครับ ก็ดูอาจจะมองเป็นเส้นแนวต้านนะครับ SD1 SD2 ตรงนี้นะครับ ว่าราคายืนเหนือ มันได้ไหมนะครับ แล้วก็จะเราก็สามารถดูเป็นกรอบราคาได้นะครับ ตรงนี้ว่าในช่วงนี้นะครับไอราคานะครับจะอยู่ที่ 922 นะครับ แล้วก็ low ของ VWAP ก็คือ 914 นะครับ หมายความว่าไอ้ตรงนี้เราอาจจะดูเป็นช่วงกรอบราคาในภายในวันได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ไอ้ตัว 3 เส้นตรงนี้นะครับ ก็คือจะเส้น VWAP นะครับ หมายความว่าไอ้ตรงเนี้ยราคายืนเหนือเส้น VWAP เนี่ย บางคนก็อาจมองว่าอาจจะราคาอาจจะขึ้นไปต่อนะครับ ถ้าราคาหลุดเส้น VWAP นะครับอยู่อาจจะต่ำกว่า 917อะไรตรงนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นทิศทางที่ว่าราคาอาจจะกลับตัวตรงนี้ได้นะครับ บางคนดูนะครับว่าตรงเนี้ยนะครับ ถ้ามันขึ้นไปแล้วครับ ราคามันจะขึ้นไปต่ออาจจะย่อลงมาที่โซน 917 นะครับ แล้วก็อาจจะเด้งขึ้นไปต่อได้นะครับ มี2 ช้อยให้เลือก โอเคนะครับ ว่าราคาจะยืนเหนือตรงนี้ได้ไหมหรือหลุดนะครับ โอเค ส่วนด้านขวานะครับ ส่วนด้านขวาตรงนี้นะครับ จะเป็นสินค้า S50 Z24 Time Frame 5 นาทีนะครับ ก็จะโชว์สัญญาณ Signal นะครับ Moving All นะครับ สีเขียว เป็นบ่งบอกว่าฝั่ง long นะครับ สัญญาณให้ซื้อนะครับ ถ้าตอนนี้กลับตัวแล้วนะครับ เป็นสัญญาณที่ว่าคนที่ long นะครับ ก็ควรที่จะปิด แล้วก็เริ่มกลับตัวนะครับ เปิด sell นะครับ ตรงนี้ของสินค้า 5 นาทีเล่นสั้นนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ ไอ้เส้นจุดตรงนี้นะครับ เส้นปะเหมือนไข่เปล่านี่ครับ ราคาเนี่ยอาจจะเป็นการตั้งปิดบางส่วนนะครับสำหรับคนที่มี long มานะครับ ตั้งแต่ตอนช่วงตลาดเปิดนะครับ ก็สามารถมาตั้งตรงนี้ได้นะครับ ถ้าราคาหลุดเส้นเนี่ยก็ควรพิจารณาว่าให้ควรปิดไปครึ่งหนึ่งหรือว่าตั้ง trailing ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็อาจจะมีเป้านะครับ อยู่ที่ตรงนี้นะครับสำหรับคน time frame 5 นาที จะมีปุ่มตรงนี้มาให้นะครับเรียกว่าไอ้ sniper นะครับตรงนี้นะครับ เป็น dot ว่าอันนี้ถ้าปิดตรงนี้แล้วราคาคนที่เล่นสั้นก็ควรที่จะปิดไอ้โซนนี้ประมาณนี้ โซนที่บอกก็คือประมาณ 917 ถึง 918 แถวนี้นะครับ ส่วนด้านขวาล่างนะครับ ที่แสดงอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็น สินค้า S50 Z24 เหมือนกันครับ เป็น Time Frame 30 นาทีนะครับ ก็จะมีสัญญาณนะครับ เส้นเขียวเส้นแดงเหมือนกันครับ เส้น Moving All นะครับ ก็เด้งขึ้นมานะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังถือหน้า long อยู่นะครับ จาก indicator ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีจุด Take Profit อะไรก็จะมีบอกมาให้นะครับ ว่าเป้าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ จุด ปิดตรงนี้นะครับ ที่กลับตัวราคาตรงนี้นะครับ มีบอกมาให้นะครับ ตรงนี้ถ้าเราซูมเข้าไปดูนะครับ